สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2565 นะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Eight of Pentacles 8ถ้วย The Star Eight of Wands The World 9ไม้ The Empress 9ดาบ 4เหรียญ The Sun โอเคค่ะ สำหรับเกณฑ์ความรักของชาวราศีธนูนะคะ ไพ่พลังงานของคุณคือ Eight of Pentacles นะ มันเหมือนมีการกลับมาเริ่มต้นคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหากันมานะ มีการโกรธกัน มีการงอนให้กัน หรือว่าหันหลังให้กับความสัมพันธ์นะคะ แล้วมีการกลับมาได้คืนดีกัน กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างเป็นความรักที่มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ในเดือนนี้นะถ้าในบางคู่ในบางความสัมพันธ์ถ้าไม่ได้โกรธกันนะคะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะ มีความรักความเข้าใจให้แก่กันนะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ความรักมันก่อตัวอย่างมั่นคงขึ้นนะคะ เหมือนว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะ8ถ้วยอย่างที่มิกะบอกนะ มันเหมือนกับว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในหลายๆคู่นะ มีการโกรธกันงอนกันหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์นะ แต่ในช่วงเดือนนี้นะคะ จะกลับมาคืนดีกัน จะกลับมาเริ่มต้นคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ แต่8ถ้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าเหมือนกับว่าคุณก็รู้สึกเบื่อๆกับ สถานการณ์ความรักที่เป็นอยู่นะ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะ คุณมีเดอะสตาร์เข้ามายังไงแล้วคุณยังรักษาคุณยังประคับประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ทั้งที่บางครั้งก็รู้สึกเบื่อบางครั้งก็รู้สึก รักนิดมากนะ แต่บางครั้งในหลายๆครั้งคุณก็รู้สึกที่อยากที่จะเดินหนีไปจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แต่คุณก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไงแล้วนะ คุณก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะ มันเหมือนกับว่าถ้ารักเนี่ยก็ยังรักอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเขาทำให้คุณรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งนะ ยังไงเราต้องหาโอกาสคุยกันนะคะ เป็นการเปิดอกคุยกันนะ ในด้านที่คุณไม่ชอบหรือว่าในสิ่งที่คุณไม่ชอบนะ เปิดอกคุยกันเพื่อจะได้แก้ไขสิ่งต่างๆที่มันไม่ถูกใจคุณหรือว่ามันทำให้คุณรู้สึกน้อยนะ Eight of Wands ค่ะ อย่างที่ Mika บอกนะคะ จะมีการกลับมาเริ่มต้นคุยกันนะ สำหรับคู่ที่โกรธกัน คู่ที่มีปัญหากันนะ จะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ และในหลายๆคู่นะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะว่ามีการที่ เริ่มต้น ลงทุนทำอะไรร่วมกันก็เป็นไปได้นะคะ มันเหมือนว่ามีโปรเจกต์อะไรร่วมกัน หรือว่า มีการตัดสินใจที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ร่วมกันก็เป็นไปได้นะ ซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีเลยทีเดียวนะ The World มันเหมือนกับว่าในตอนนี้นะคะ คุณเข้าใจแล้วนะว่าความรักแล้วสำหรับคุณเนี่ย มันคืออะไร คุณต้องการอะไรจากความรักความสัมพันธ์นะ คุณไม่ได้ต้องการที่แบบ ความรักหวือหวา ความรักที่แบบคอยเอาอกเอาใจกันตลอดเวลานะ เพียงแต่ว่าคุณต้องการความรักที่คอยดูแลเอาใจใส่ แล้วก็ มีความเข้าใจกัน มีทัศนคติมุมมองเหมือนกันนะ มันถึงจะคลิกกัน มันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์มันดำเนินไปอย่างราบรื่น มันไม่ต้องปรับต้องจูนกันเยอะนะคะ The World เข้ามาก็เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ พัฒนาไปในสู่ทิศทางที่ดีนะคะ ความรักราบรื่น ความรักมั่นคงขึ้นนะ เก้าไม้ ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรขึ้นนะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะต้องประคับประคอง หรือต้องใช้พละพลัง มากแค่ไหนนะ ที่จะต้องจัดการความสัมพันธ์ จัดการที่จะปรับทัศนคติ ปรับมุมมองนะคะ ร่วมกันนะ คุณก็ยังที่จะสู้ ยังที่จะไม่ย่อท้อนะ คุณพร้อมที่จะจูน คุณพร้อมที่จะปรับความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่ามันจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนนะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรนะคะ คุณไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เพียงแต่ว่าคุณเหนื่อยคุณท้อนะในบางครั้ง แต่คุณก็ยังสู้นะคะ The Empress The Empress เข้ามานะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ จะดีขึ้นอย่างที่ Mika บอกนะ ตั้งแต่ The World เข้ามาแล้วนะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์นะ มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาไปสู่ขั้นที่ ไปสู่ขั้นถึงการสร้างครอบครัวร่วมกันเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์สมหวังแน่นอนนะ ถ้า The Empress ขึ้นมานะ แต่เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาปรับ ต้องใช้เวลาจูนกันสักพักหนึ่งนะ มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองก็พร้อมนะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ พร้อมที่จะเดินหน้านะคะ ใส่เกียร์เดินหน้าเต็มที่กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เพื่อให้แบบ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดำเนินมันพัฒนาไปสู่คู่รักที่แบบถึงขั้น ใช้ชีวิตร่วมกันเลยนะคะ เก้าดาบเข้ามานะ คุณไม่สามารถที่จะถอนตัวออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ ยังไงแล้วคุณรักเขาหมดใจนะคะ คุณทุ่มเททั้งกายทั้งใจให้กับเขาคนนี้นะ จนคุณไม่สามารถที่จะถอนตัวออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะคะ ไม่ว่าเขาจะมีข้อเสียยังไงคุณก็สามารถจะรับได้นะ เพียงแต่ว่าคุณก็อาจจะรู้สึกน้อยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการที่ต้องปรับ ที่ต้องจูนนะ ที่ต้องปรับตัวเองเข้าหาเขานะคะ สี่เหรียญสี่เหรียญเข้ามานะ เป็นการหวงแหนความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่หึงหวงกันนะ ไม่ว่าคุณกับเขานะคะ ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มีการหึงหวงความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ หรือต่างคนต่างอาจจะหึงหวงกันก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนในช่วงที่ผ่านมามันมีเรื่องอะไรให้โกรธกันนะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่งอนเรื่องที่น้อยใจเรื่องที่เป็น เรื่องเป็นความเจ้าเสน่ห์ของคุณหรือเป็นความเจ้าเสน่ห์ของเขานะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกหึงทำให้เขารู้สึกหึงนะ มันก็เลย ทำให้ต่างฝ่ายต่างหวงแหนความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณปิดท้ายด้วย The Sun นะ The Sun เข้ามานะ ยังไงแล้วเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณสดใส happy ending แน่นอนนะ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไรมานะ ไม่ว่าคุณจะ พบเจอกับเรื่องราวที่มันทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยใจที่หรือว่า เหมือนมันมีอุปสรรคที่ทำให้คุณไม่เคยหยุดนิ่งกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ต่อไปนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะพลิกฟื้นนะคะ กลับไปสู่ความสัมพันธ์ที่สดใสนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะราบรื่นและมั่นคงเลยนะคะ เหมือนกันกลับมาคุยกันครั้งนี้กันกลับมาดีกันเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้นะ มันทำให้คู่ของคุณมันพัฒนาความสัมพันธ์ไปไกลกว่าเดิมนะ มันเหมือนมีความเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวนะ มันทำให้คุณและเขานะ เหมือนกับมองถึงเรื่องอนาคตนะคะ ที่จะวางแผนสร้างอนาคตร่วมกันเลยนะ The Sun เข้ามาเนี่ย The Empress เข้ามา ความรักความสัมพันธ์นะคะ ราบรื่นมั่นคงสมหวังแน่นอนนะ ค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ที่โกรธกันก็จะกลับมาดีกันนะคะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูก ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปในทิศทางที่ดีนะคะ ความรักพลังงานบวกนะ ยังไงแล้วมิกะขอให้ชาวธนูนะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ